หมวดหนึ่ง
หมวดหนึ่ง
รวมพล
รวมพล รวมพล รวมพล
กับผมนักเรียนนายร้อย Akkarawich Vongvadhanaroj ชั้นปีที่ 3 ตวท 1 เลขที่ 19 อัพ หมวดหนึ่ง
หมวดหนึ่ง
รูปขบวนหมวดแถวตน อธิบัติ
อธิบัติ หมู่หนึ่ง เจ้า เจ้า
หมวดหนึ่ง หมวดหนึ่ง หาตำแหน่งผู้บังคับหมวด
รองผู้บังคับหมวด ผู้บังคับหมู่ปืนกล
เอาหนึ่ง
หมู่หนึ่ง หมู่สอง หมู่สาม
หมวดหนึ่ง
หมวดหนึ่ง
ปรับเป็นรูปขบวนสามเหลี่ยมแหลมหน้า อธิบัติ
อธิบัติ หมู่หนึ่ง เอาเจ้า
เร็วครับ เร็วครับ หัวหน้าชุดยิงจัดชุดยิงตัวเองให้เร็ว จัดรูปสามเหลี่ยมให้เร็ว แล้วนิ่ง แล้วนิ่ง ช้า แล้วชุดยิงช้า
หมวดหนึ่ง
หมวดหนึ่ง
หาตำแหน่งผู้บังคับหมวด
รองผู้บังคับหมวด
สอง ผู้บังคับหมู่ปืนกล
เอาหนึ่ง หมู่หนึ่ง หมู่สอง หมู่สาม
หมวดหนึ่ง
หมวดหนึ่ง
ปรับเป็นรูปขบวนสามเหลี่ยมแหลมหลัง อธิบัติ
อธิบัติ
ให้เร็ว ให้เร็ว หัวหน้าชุดยิงจัดให้เร็ว หัวหน้าชุดยิง ก ชุดยิง ข จัดให้เร็ว แล้วกลับหลังหันให้เร็ว ปึ๊บ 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 แล้วนิ่ง
หมวดหนึ่ง
หมวดหนึ่ง
หาตำแหน่งผู้บังคับหมวด
รองผู้บังคับหมวด
สอง ผู้บังคับหมู่ปืนกล
เบอร์หนึ่ง หมู่หนึ่ง หมู่สอง หมู่สาม
หมวดหนึ่ง
หมวดหนึ่ง
ปรับเป็นรูปขบวนแถวหน้ากระดาน อธิบัติ
อธิบัติ หนึ่ง เจ้า เจ้า
หมวดหนึ่ง
หมวดหนึ่ง
หาตำแหน่งผู้บังคับหมวด
รองผู้บังคับหมวด
สอง ผู้บังคับหมู่ปืนกล
เอาหนึ่ง หมู่หนึ่ง หมู่สอง หมู่สาม
เป็นอันว่าจบคลิปนี่แหละ วันนี้ที่